สวัสดีครับ สายหลาครับผมมื้อนี้ เอาบักด่างมาออกต่อ ล่ะ คือผมมาได้ยินเสียงพ่อแม่ อยู่ต้นได้แล้วบัด ผมยางมาหนุกบักหลายหนึ่งบินออกเป็นเศร้าสามสิบ ผมเปลี่ยนหมองมานี่สี่ห้าหมอง บ่ปากบ่ความ ใช่ละ มึงหันนกเขามาไก่เพิ่นก็เสยเพิ่นครับ เห็นบ่ล่ะ กล้องก็บ่ดีเนาะ นะครับดำๆอยู่เนี่ยอยู่กลางๆ เสยครับผม เบิดคำสีว่านกออกบักลายหนึ่งเดี๋ยวมาแรงมันจะเอามาเอาไหม ไปรถมาเอาหันเมื่อครับผม ปวดนกนกผม ผมถ่ายบโดนบ่ผมถ่ายแค่ สิบกว่านาทียี่สิบสามสิบนาทีนี่แหละ เห็นบนกต้นปน สองตัว ไก่ปลากับพ่อไก่ปลาขันอากาศคือมัน โอ้ยดังเอ้ยดัง บัดอยู่เฮือนขันว่าสันสมูย่านเบิดอโลด ไปครับเมื่อเอาลง รถกลับมายังรถก็ได้ เดี๋ยวลงกันครับผม อุตส่าห์ซื้อสาวมาให้ไม่อย่างดี บ่ขันพ่อขวบ อยู่เฮือนคือขันดีแท้ หรือผมใส่ จังสี่บ่หรือมันบ่เขาหรือมันบ่ห่องหรือจังใด คือว่าเราออกป่าเทื่อแรกครับอยู่เฮือนนี่ปั้นพระเอก นี่ล่ะเนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ยอ้วงเอาเด้ ไปผมเดี๋ยวเอาลงกันครับ ครับผมเอาลงมาให้เบิ่งแล้วครับ ก็เลยเอายางมาผีอยู่หันมันหกแห้ง นี่แหละครับ อุตส่าห์จัดสาวมาให้ใหม่โอ้ยจะบ่มาจัดให้ลูกให้พอ มีแห้งใจแน่ มาอยู่เฮือนว่าสั่น พะเนียดนักนะครับ โลเครื่องพุ่น สาวว่าสิฮักถิ่มพุ่น โอ้ย เมื่อยเมื่อย ก็บ่แม่นขี้ลายเด้อล่ะเนาะ แต่บางเช้าเพิ่นบ่อยากเข้าพะเนียดเด้อบางเช้านี่ มันเล่าครับ นี่ละมื้อแลงผมสิมาสอนนี่ละ นี่ครับผม ปลาซิวหลายๆนี่ละ บอลบุบะบุบะอยู่นี่ สอนนี่ละบาทเดียวคือสิ เอเลอยู่ครับผม ผู้ผู้มันห้อยมันแลน มื้อนี้ ประมาณครับเดี๋ยวมื้อแลงจะมาสอนนี่ละ มื้อแลงว่าจะมาสอนนี่ละ ครับผม กลับบ้านแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อเพราะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม